สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
ปิดไตรมาสแรก บี เค ไอ กำไร หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับวันนี้ผมและก็คุณอนุสรณ์ชินเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ก็จะมารายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันภัยประกันชีวิตนะครับกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่ง เร็วๆนี้เราก็จะได้ยินข่าวนะครับค่อนข้างครึกโครมนะครับก็คือปัญหาเรื่อง เหตุอุบัติภัยเรื่องแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงนะครับในบริเวณจังหวัดเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะครับซึ่ง ผลที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะได้เห็นได้ชัดว่านำไปสู่ความเสียหายทั้งอาคารบ้านเรือนนะครับรวมไปถึงสถาบันการศึกษาโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ล้วนแต่นำมาซึ่งความเสียหายทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าผู้เสียหายนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบอาจจะเสียหายในเรื่องอาคารบ้านเรือน นะครับจะต้องไปหาที่อยู่ใหม่ชั่วคราวนะครับ เพื่อรอการซ่อมแซมจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ในด้านชีวิตก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งรายเท่านั้นเอง
หนึ่งรายครับ
นะครับบาดเจ็บก็ประมาณยี่สิบสามรายนะครับเท่าที่เราเก็บตัวเลขมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์อีกประเด็นหนึ่งนะครับในสิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับมาคุยกันในประเด็นเรื่องของ
ครับ
บทบาทของบริษัทประกันภัย
ครับ
ว่าจะเข้าไปช่วย ลดความเสียหายหรือเข้าไปช่วย ในการฟื้นฟูนะครับอาคารบ้านเรือนนะครับกับวิกฤตการณ์ครั้งนี้อย่างไรเนื่องจากว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นภัยพิบัตินะครับทางธรรมชาติก็คือภัยจากแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงนะครับในรอบร้อยปีของทางภาคเหนือทีเดียวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องกลับมาพูดคุยกันนะครับว่าสถานการณ์เวลานี้ในประเทศไทยของเรานะครับมีภัยพิบัติมากมายเหลือเกินอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าจะเกิด
ครับ
มันก็เกิดสึนามินะครับ ก็เกิดไปแล้ว
ก็เกิดไปแล้วครับ
มหาอุทกภัยครั้งร้ายแรงก็เกิดขึ้นแล้ว นี่ก็จะเป็นบทเรียนอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับกรณีเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็แล้วก็คุณอนุสรณ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าประกันภัยของเรานะครับเข้าไปช่วยซับน้ำตาให้กับชาวเจ็ดจังหวัดภาคเหนืออย่างไรบ้างแล้วก็มีความเสียหายอย่างไรนะครับก็ต้องมาไล่เรียงกันในเรื่องของตัวเลขสักนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเหตุเกิดขึ้นนะครับในการเป็นจากแผ่นดินไหวนะครับขนาด หก
หกจุดสามลิตร
จุดสามริกเตอร์นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนผลกระทบข้างเคียงมันจะต้องมากมายทีเดียวโดยเฉพาะ
ครับ
สิ่งที่หลายหลายหลายคนติดตามกันก็คือเรื่อง after shock มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเวลานี้ก็ยังมีการเตือนให้ระวังกันอยู่เป็นครั้งคราวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูตั้งแต่เหตุเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับซึ่งมีจุดศูนย์กลางบริเวณตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็มีผลกระทบเกิดขึ้นแล้วนะครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับเขาก็มองว่า after shock มีการแผ่นดินไหวซ้ำซากเนี่ยนะครับเกิดแล้วเกิดอีกมากน้อยบ้างสลับกันไปบ้างอะไรต่างๆก็ยังนำมาซึ่งความเสียหายได้อยู่เป็นครั้งคราวนะครับ จากการรวบรวมข้อมูลนะครับของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเขาก็แจ้งว่าจากผลของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ มี after shock นะครับ ตามมามากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าครั้ง แล้วก็ต่ำกว่าสาม ริกเตอร์นะครับประมาณสองร้อยแปดสิบห้าครั้ง แล้วก็จากการเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะครับก็คือได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยานะครับแล้วก็จังหวัดน่าน แพร่ลำปางรวมไปถึงกำแพงเพชรนะครับลามมาถึงภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับรวมเบ็ดเสร็จก็สิบสี่อำเภอห้าสิบสองตำบลสี่ร้อยแปดหมู่บ้าน มีผู้เสียหายผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บยี่สิบสามรายส่วนอาคารบ้านเรือนที่เสียหายเอาแบบชนิดที่พังภาพทั้งหลังเลยนะครับก็สิบสองหลังคาเรือนนะครับ ส่วนที่เสียหายบางส่วนมากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปบ้างอะไรต่างๆก็ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือนนะครับหลังคาเรือนนะครับโรงเรียนสี่สิบเจ็ดแห่งโรงพยาบาลสามโรงแรมหนึ่งแล้วก็ห้างสรรพสินค้าหนึ่งแล้วก็ถนนหนทางอีกห้าสายนะครับที่เยอะหน่อยก็จะเป็นวัดวาอารามนะครับโดยเฉพาะโบราณสถานที่สำคัญโดยเฉพาะที่หลายๆคนนะครับรู้จักกันดีก็คือวัดล่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์อย่างที่คุณอนุสรณ์เคยไปเที่ยวมาก็จะเห็นได้ชัดว่าก่อนเหตุกับหลังเหตุ
เหตุนี่ก็คนละเรื่องกันเลยเพราะว่าภายนอกอาจจะเสียหายไม่มากแต่ภายในนี่คือถึงขั้นต้องปิดวัดปรับปรุงกันเลยทีเดียว
ต่าง ครับ
เพราะว่ามันเป็นรอยร้าวข้างในแล้วก็ไม่กล้าให้คนเข้าไปเดินเพ่นพ่านด้วยครับ
อืม ครับตรงนี้คุณอนุสรณ์มองยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้น เราละเลยเรื่องการประกันประเภทนี้ไปบ้างหรือเปล่าหมายถึงในส่วนของภาคประชาชน
ก็ถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนกับกรณีเกี่ยวกับน้ำท่วมปีห้าสี่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะท่วมก็เหมือนเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะแผ่นดินไหวบ้านเรา
อ่า ครับ
ก็สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็ค่อยๆเกิดขึ้นในบ้านเราเริ่มขึ้นแต่ว่าในส่วนนี้ในทางประกันภัยก็
ครับ
มีการทำขายกรมธรรม์อยู่แล้วแผ่นดินไหวซึ่งส่วนใหญ่ที่เป็นการซื้อกรมธรรม์แผ่นดินไหวนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการเข้าไปกู้บ้านทางธนาคารทางแบงก์เป็นการบังคับทำมากกว่าไม่ได้ทำด้วยความสมัครใจเพราะว่าก็ไม่มีใครอยากเสียเสียเงินอยู่แล้วคือร้อยสองร้อยก็ไม่อยากเสียอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่เคยเกิด
อืม อืม
แต่เมื่อเกิดขึ้นปุ๊บ ก็ได้เห็นผลประโยชน์ทันทีอย่างเช่นทางกรุงเทพประกันภัยก็มีลูกค้าถึงเกือบหกสิบกว่ารายที่ได้รับค่าเคลมเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเพราะว่า
อืม
ทางคือทางคุณอานนท์ก็บอกเลยว่าคือแบงก์บังคับทำ
ครับ
เพราะคือเราก็รอรับเคลมอย่างเดียวแต่ว่ารายงานจากทางคปภ.ก็ล่าสุดที่ออกมาคือมีแปดบริษัทแล้วก็มีผู้เสียหายอยู่หนึ่งร้อยสิบรายแต่ว่าอันนี้ยังสำรวจไม่หมดก็คือก็มีการสำรวจต่อไปก็
อืม ครับ
ถ้าใครประสบเหตุก็ควรไปดูในกรมธรรม์ว่ามีการคุ้มครองในส่วนของประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สินหรือ ไอ เอ อาร์ เพิ่มเติมไหมหรือว่าประกันภัยที่มีการซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมสำหรับแผ่นดินไหวหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นกรมธรรม์ประกันภัยรถภาคสมัครใจก็เข้าข่ายในส่วนการค่าเคลมแผ่นดินไหวด้วย
ครับ
อันนี้คือในสิ่งที่สามเรื่องทางคอพอออกมาบอกว่าควรไปดูทางกรมธรรม์ตัวเองด้วยครับ
แต่ทีนี้เมื่อ ดูแล้วจากจำนวนผู้ที่ทำประกันซื้อประกันประเภทแผ่นดินไหวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เทียบกับปริมาณของ ผู้ที่ได้รับความเสียหาย แปดพัน กว่าครัวเรือนเนี่ย
ครับ
เทียบกันแล้วสัดส่วนมันต่ำมาก
ต่ำมากครับ
นะครับหกสิบกับ แปดพันหกร้อยนะครับมันห่างกันฟ้ากับเหวเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบทเรียนนะครับสำหรับประชาชนทุกๆท่านนะครับอย่าคิดว่า
ครับ
เกิดที่นู่นแล้วและที่บ้านเรา
ครับ
ในแผ่นดินของเราจะไม่มีเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น เวลานี้ทางหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่ทำหน้าที่เตือน
ครับ
นะครับเรื่องภัยพิบัติต่างๆก็ออกมาพูดทำนองว่า ในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่เป็นรอยต่อรอยเลื่อน นะครับของเปลือกโลกอะไรต่างๆเวลานี้โดยเฉพาะภาคตะวันตกก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็น เป้าหมายที่มีการคาดกันว่าอาจจะเกิดขึ้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เหมือนกับว่าเตือนภัยล่วงหน้ากันเวลานี้อยู่ที่ว่าถ้าเราไม่อยากให้
ครับ
บ้านเรือนอาคารบ้านเรือนหรือชีวิต เราเสียเปล่าไปนะครับโดยที่ไม่สามารถเรียกคืนอะไรได้เลยจะไปหวังพึ่งเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียวนะครับก็อาจจะล่าช้ายิ่งรัฐบาลเวลานี้ยังมีอำนาจไม่เต็มด้วยนะครับจะอนุมัติเงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์ก็ยากแค้นแสนเข็ญนะครับ
ครับ ครับ ยังครับ ก็ผ่านหลายด้านหน่อยครับ
มันก็เลยต้องไปช่วยตัวเองก็คือง่ายๆก็ไปซื้อประกัน
ครับ
ที่เรียกว่า
อ่าคือไอ
ไอเอ อาร์
เอ อาร์ ก็คือเป็นกรมธรรม์ที่เกี่ยวกับคือ ซื้อกรมธรรม์อัคคีภัยอยู่แล้ว คือปัจจุบันก็การซื้อกรมธรรม์อัคคีภัยสำหรับบ้านแต่ละหลังก็อัตราต่ำอยู่แล้ว
อ่า ครับ
คือถ้าซื้อกรมธรรม์อัคคีภัยแล้วก็บวกเพิ่มภัยแผ่นดินไหวไปด้วยหรือใครอยู่ภาคเหนือก็ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยลูกเห็บก็มีขายเหมือนกันเพราะว่า
อืม ลูกเห็บก็มี
เพราะว่าภาคเหนือคือลูกเห็บตกบ่อยอยู่แล้วก็
ครับ
ควรจะซื้อไว้เมื่อหลังคาบ้านหรือกระจกอะไรก็สามารถเคลมได้ครับ
อืม มันมีหลายเรื่องเวลานี้ภัยพิบัติเกิดขึ้นพายุฤดูร้อน
ครับ
หลายจังหวัดก็โดนไปแล้วนะครับทั้งภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างหลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบหอบบ้านไปทั้งหลังก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ประกัน
ครับ
นะครับความสำคัญของประกันภัยมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการที่จะไปช่วยลดความเสียหายให้กับท่านนะครับและที่สำคัญนะครับหลายคนก็มองว่าลูกเห็บนะครับอาจจะตกเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานแต่เวลานี้ล่าสุดในกรุงเทพก็มีข่าว
ครับ ครับ
ซอยวัชรพลก็เจอลูกเห็บหล่นใส่บ้านเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือภัยอันเกิดจาก
ครับ
มนุษย์นะครับโดยเฉพาะภัยทางการเมืองก็เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้เช่นกันนะครับถ้าป้องกันไว้ก่อนเวลานี้สถานการณ์เวลานี้ทางการเมืองก็เขม็งเกลียวแล้วจะเกิดสงครามกลางเมืองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นอาคารบ้านเรือนทรัพย์สินของท่าน
ครับ ครับ
มีอะไรประกันได้อุดช่องโหว่ไว้นะครับอย่าให้มันเอ่อเกิดความเสียหายแล้วเราไม่สามารถไปเรียกคืนกับใครได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่นะครับสำหรับคำว่าอุบัติภัยครับ
ครับ ครับก็ถ้าตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อกรมธรรม์แผ่นดินไหวเพิ่มเติมได้แต่เชื่อเลยว่าตอนนี้อัตราเบี้ยก็คงต้องมีการขยับ
อืม ก็ต้องปรับขึ้นนะ
ตัวขึ้น ก็อาจจะหลายเท่าตัวเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็คล้ายๆกับเคสน้ำท่วมที่มีเบี้ย
ครับ
เพิ่มขึ้นถึง สี่ห้า เท่าครับ
ก็พยายามดูให้มันครอบคลุมให้มันมากที่สุด
ครับ
อาจจะควักเงินในกระเป๋ามากขึ้นสักนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างน้อยก็เป็นการลดความเสี่ยงให้กับตนเองกรณีเกิดไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเวลานี้ก็คาดกันว่าหลังจากฤดูแล้งไปแล้วเข้าสู่ฤดูฝนนะครับสัญญาณลมร้อนที่กระหน่ำเข้ามาเวลานี้ก็เหมือนกับสัญญาณเตือนว่าพายุฝนปีนี้คงไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าอากาศร้อนผิดปกติฝนก็จะมามากผิดปกติเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเวลานี้ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการรับความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติก็คือกรณีแผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ระวังอย่าเกิดขึ้นซ้ำอีกสองก็คือภัยจากอัคคีภัยอากาศร้อนๆอย่างนี้เกิดอัคคีภัยนะครับอยู่ดีๆไฟก็ลุกขึ้นมาง่ายๆนะครับมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการทำประกันภัยเรื่องอัคคีภัยประการประการที่สามเรื่องของภัยพิบัติเรื่องกรณีเรื่องน้ำท่วมนะครับแล้งจัดขนาดนี้ร้อนขนาดนี้ก็อย่างที่เราเคยเจอกันมาเมื่อปีห้าสี่มันก็จะมีมหาอุทกภัยตามมานะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะแจ็คพอตกับภาคไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับว่าจะเจอมหาอุทกภัยกันอีกรอบกันในปีนี้หรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจากรายการประกันวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องคุยกันโดยเฉพาะเรื่องสถานการณ์นะครับในเรื่องของประกันชีวิตในไตรมาสแรกเวลานี้ก็เห็นได้ชัดว่า ค่ายบัวหลวงนะครับก็สปีดขึ้นมาแรงผิดปกตินะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เจาะลึกเกมการตลาดหมอเสง ผู้สร้างตำนานหน้าใหม่ขายตรง แบงก์พาณิชย์เมินกฎเหล็กธปท ลักกลับหักบัญชีลูกค้าซื้อประกัน ตลาดรถยนต์เร่งเครื่องเพิ่มออปชั่น ปรับตัวรับวิกฤตเศรษฐกิจพ่นพิษ ผู้เชี่ยวชาญย้ำอุตสาหกรรมความงามไทยไป เอ อี ซี จะให้ดีต้องมีแบรนด์ ขายตรงเร่งเครื่องสร้างความแกร่ง เสริมตำราลบมุ่งเน้นระบบเทรนนิ่ง ขายตรงไตรมาสสองอุณหภูมิร้อนชา หลายค่ายรุกเครือข่ายครบเครื่องเร่งแจ้งเกิด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่